ก็ดีบ้า
もしもしสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri ในเกม Left Way นั่นเองนะคะ ทางเดินทางซ้ายนะคะ อ่าขวาร้ายซ้ายดี <laughs> กิ๊บก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมถึงใช้ชื่อเรื่องชื่อเกมเป็นทางเดินทางซ้ายนะ อาจจะเป็นเพราะว่า คนไทยหรือต่างประเทศมีความคิดที่ว่า ถ้า ขวาจะเป็นทางร้ายทางซ้ายจะเป็น เรื่องที่ดีอะไรอย่างงี้ป่ะทางเดินไปเราไปทางซ้ายตลอดอาจจะเจอเรื่องที่ดีหรือเปล่า แต่นี่มันเป็นเกมแนวสยองขวัญนะคะ ก็ กิ๊บก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะน่ากลัวหรือไม่น่ากลัวหรือจะอะไรยังไงนะ โอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะว่าแต่ follow นี่อะไรอะ่ะ โอเคค่ะไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวลืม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 ไม่เคยเล่นเลยจะมาลงมาโหลดอะไรล่ะ เอากลับยังไงเนี่ย กด X กลับ โอเค โอเค R spacebar กดเริ่มนะคะ คลิปอาจจะงงงๆปุ่มนะคะ พอดีเราชื่อน้ำผึ้ง เรากำลังอยู่บนถนนในตอนกลางคืน เงียบและไร้ผู้คน มาแต่ไม่ได้ตั้งตัวเลย เรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แม้แต่เรื่องราวที่ผ่านมานั้นเราก็จำไม่ได้เลย โอเคนะ เราได้เป็นสาวน้อยนามน้ำผึ้ง นะคะ กด กด A W D S นะคะ ในการเดินนะคะ เหมือนเพียงปกติ กด X ในการยกเลิก แล้วกด Space Bar ในการพูดคุยใช่ปะ Space Bar Space Bar ได้ปะไม่มี อุ๊ย กดแท็บได้อะไรขึ้นมา Inventory จะแปลว่าเราอืม ต้นไม้หักโค่นลงมา อ๋อ โอเคปะเราไปดีกว่า ไปทางอื่นดูนะคะ หลุมเกิดขึ้นได้ยังไงกันเนี่ย ตรงนี้มีหลุมเหรอ รู้สึกจะเป็นหลุมขนาดใหญ่นะตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ใช่ไหม คุยกับรถได้ไหมรถไม่ใช่รถของเรา โดโดรถโดรถ โอเคไปทางนั้นดีกว่า คุยกับรถไม่ได้ โอเค เอ่อ ตรงมาตามทางนี้ เกมนี้ยังไม่มีสีนะคะ แต่ทำให้กิฟรู้สึก <laughs> อินดี้และสวยดีนะ รู้สึกรถจะจอดขวางทางอยู่นะ มันเป็นซอมบี้ปะเนี่ย <laughs> ไม่กิฟรู้สึกเหมือนแบบ แอบหลอนๆนะ ทางนี้ได้ปะ ทางนี้ไปไม่ได้ ทางนี้เหรอ ประตูทางเดินข้างตึก เฮ้ย ประตูทางเดินข้างตึก แต่ล็อกอยู่เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ นี่เนี่ย เข้ามาในร้านอะไรก็ไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตปะเฮ้ยทำไมมันเละเทะอย่างเงี้ย สิ่งของต่างๆ ตกกระจายกระจายเต็มไปหมดเลย เฮ้ยทำไมมันตกกระจายเต็มไปหมดเลยอ่ะ เห็นนะ น้ำผึ้งพบกุญแจที่เคาน์เตอร์คิดเงิน กุญแจไอ้กุญแจห้องข้างว่าเคาน์เตอร์คิดเงินไม่มีอะไรพิเศษอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือน เมื่อกี้เหมือนได้เสียงอะไรไปห้องนี้ใช่ไหม น้ำผึ้งใช้กุญแจเปิดประตู อ๋อฮะ <laughs> มีแมวด้วยแมว แมว เฮ้ยไม่ใช่แมวนี่ หัวลิงมะ หน้ากากตัวการ์ตูนใส่อยู่กับอะไรบางอย่าง ลักษณะเป็นก้อนขนาดเท่าหัวคนหวังว่ามันคงจะไม่ใช่นะ เอาจริงนี่ save ได้ปะ <laughs> ยัง save ไม่ได้อ่ะเธอ แอบหลอนเนี่ยเออโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคทางนี้ทางนี้ สำรวจเป็นหน้าต่าง หน้าต่างมีอะไรไหมจ๊ะ มีอะไรไหมคะน้ำผึ้ง น้ำผึ้งก็ น้ำผึ้งหุ่นดิ โอ้โห มีสิ่งของขวางทางอยู่เราไปไม่ได้ เกมนี้เป็นเกม demo นะคะทดลองเล่นฟรีใน Steam นั่นเอง เป็นเกมของคนไทยนะคะ เอ่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปจนจะสุดทางแล้วเนี่ย ถึงสุดยัง สุดยัง ประตูนี้น่าจะพาเราจากซอยแคบๆนี้ไปได้ เปิดค่อนข้างลำบากเหมือนกับว่ามี เอ่อเหมือนกับว่าไม่มีใครเปิดมันมานานแล้วอ่ะ อ๋อแต่ก็เปิดเข้ามาได้ใช่ไหม กลับได้ประตูดูเก่าและปิดแน่นจนเราเปิดกลับไปไม่ได้เอา น่าแปลกมากๆทั้งที่เราเพิ่งจะเปิดออกมาแท้ๆเลยอ่ะ กำ เก้าอี้นั่งได้ไหม เราน่าจะนั่งพักที่เก้าอี้ตัวนี้ได้นะ save โอเค กลับกลับกลับ จุด save คือเก้าอี้ น้ำผึ้งพบแผนที่บนโต๊ะ นี่เราอยู่ไหนนี่คือแผนที่ของที่นี่ ตรงนี้ถูกวงเอาไว้ที่นั่นคงมีอะไรบางอย่างอ่ะเราน่าจะลองไปดู กดอะไรดูแผนที่ล่ะคะ กดกดกดชิป ไม่ได้ <laughs> กองซากปรักหักพังของกำแพง โอ้โหกำแพงพังทลายตกแตก ประตูล็อกอ้าว ถ้าอย่างนั้นเราจะหากุญแจยังไงอะ เฮ้ย กุญแจ เฮ้ย กุญแจ กุญแจโต๊ะมีอีกปะ โอเค เจอกุญแจแล้วนะ มีอีกไหม ไม่มีอะไรใช่ไหมคะ เปิด ออกไป ทางไหนทางนี้ปะ อุ้ย เฮ้ย ได้จริงเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวทางไหน ไป ไปทางไหนไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าทางนี้ล่ะ เฮ้ย อันนี้ก็ไปได้ว่ะ เฮ้ย คนเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮะ หุ่นโชว์สองตัวยืนอยู่ ไม่ใช่คนเหรอ ไปดีกว่าทางนั้นนะคะ ไม่รู้อ่ะ อุ้ย เฮ้ย หุ่น ไปไม่ได้แน่ๆเลยค่ะ กองหุ่นใครมาทิ้งเอาไว้อย่างนี้กันนะ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้น้ำผึ้ง ขึ้นรถเมล์ไหม เฮ้ย ขึ้นมาได้ ขึ้นมาได้เหรอ เออ หนึ่งสองสามสี่ หุ่นโชว์ในท่านั่งมีตัวเลขเขียนอยู่ด้วย เป็นรหัสอะไรวะเนี่ย อาจจะเป็นรหัสอะไรก็ได้นะเนี่ย ฮือๆน่ากลัว น่ากลัวนะ แล้วเราลงยังไงคะ หุ่นโชว์ในท่านั่ง อันนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย น้ำผึ้งเอ๋ย ขอโทษนะที่พาเดินมาเสียเวลาเปล่า แต่มันมีตัวเลขหนึ่งสองสามสี่มันก็น่าจะมี อาจจะมีซัมติงอะไรก็ได้นะน้ำผึ้งนะ เอาปะรับน้ำผึ้งเราพาน้ำผึ้งเดินทางนี้ดีกว่าค่ะ อีกทางหนึ่งมันน่าจะไปได้นะ พาน้ำผึ้งปะปะ เอ๊ะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวขอคุย มี มีแผงกั้นไม้มาปิดทางไว้ เพราะกำลังซ่อมทางอยู่อะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะถูกปล่อยให้เป็นอย่างนี้มานานมากแล้ว เราคิดว่ามันอาจจะไม่มีวันเสร็จก็ได้อะ กรรม โลกนี้ยังมีคนอื่นอยู่ไหมเนี่ยทำไมถึงมันจะเป็นกลางคืนก็แต่มันก็ไม่น่ามืดขนาดนี้มั้งเนี่ย โอเค โอ้ เดี๋ยวนะ บ้านร้างหลังใหญ่สไตล์วิกตอเรีย วิกตอเรียน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราควรจะดูบ้านร้างก่อนไหม ไม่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 ดูใช่ไหม ดูไม่ดีใช่ไหม เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรมั่งไหนดูดิสำรวจนี้ก่อนนะ ตรงนี้ได้ไหมดูได้ไหมกดคุย กดคุยไม่ได้นะคะ มีอะไรบ้างไหมแถวนี้ พบพลั่วปักอยู่ โอเคดีมากน้ำผึ้งเธอได้พลั่วมาแล้วอันนึง สำรวจกด spacebar ยิกๆเลย น้ำผึ้งมีอะไรไหม น้ำผึ้ง รูปปั้นสัตว์ต่างๆขวางทางเราอยู่ อ๋อ รูปปั้นสัตว์ขวางทางนะคะ แสดงว่าไปนี้ไม่ได้แล้วเนาะ อืม จริงๆของที่หาได้น่าจะถ้าเป็นสีแดงหรือสีอื่น สีที่แตกต่างจะดีกว่านี้เราจะได้หาง่ายหน่อยนะคะนี่งง เสียงอะไรวะ มีรถขวางอยู่นะคะ น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง เออ นี่คล้ายๆเป็นเอ่อปั๊มน้ำมันนะใช่ไหมคะ นี่มาถึงไหนแล้วน้ำผึ้งเอ้ย ไปทางนี้ได้ไหม เฮ้ย เราเปิดประตูนี้ไม่ได้มาติดอะไรบางอย่างอยู่อ่ะ ขโมยรถสักคันน้ำผึ้งแล้วขับหนีไปเชื่อเรา <laughs> น้ำผึ้งบอกหนูเป็นเด็กดีหนูยังขับไม่เป็นว่าแต่น้ำผึ้งอายุเท่าไหร่เนี่ย เราเปิดร้านปิดเราเปิดเข้าไปไม่ได้อะ แผงหนังสือเราลองดูดีกว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยว ไม่ มันต่างยังไงอะ ก็ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นะ อ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยค่ะ เราได้พลั่วมาใช่ไหม เราต้องเอาพลั่วไปทำอะไร เอาพลั่วไปขุดอะไรได้ ขุดบ้านร้างได้ปะ ขุด ขุดหากุญแจในบ้านร้างอะไรงี้ไง ไม่ได้หรอ ไปทางไหนเนี่ยฉันต้องไปไหนต่อ เอ๊ะ หรือว่าทำอะไรกับหุ่น หุ่นตรงนั้นมันมีหุ่นนี่นะ เราต้องเอาพวกไปทำอะไรกันแน่ กุญแจ ที่บอกรถเมล์ โหดร้าย โหดร้ายมาก แล้วไอ้ตัวเลขพวกนี้ทำอะไร กุญแจนี่คืออะไรไปไขอะไรได้ ไขร้านเปล่า โอ๊ย ลงไง ลง ลงนี่น้ำผึ้งลง น้ำผึ้งลง งง มุม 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 มุมมันไม่โอ เดี๋ยวไปไปโอเคเราได้กุญแจแล้วเนาะ ร้านปิด เข้าไปไม่ได้นะเรา ฮะ ทำไมอ่ะ มันก็ตัวนี้ ได้ไหม เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ <laughs> เราก็สำรวจ กว้างแล้วนะ คิดว่านะหนังสือนี่มันต้องมี something อะไรแน่ๆเลย มันเปิดดูได้ เอ้ย อ่ะ มันเปิดดูได้ด้วยเหรอ เฮ้ย อ้าว คือเมื่อกี้กิ๊บคลิกดูอย่างเดียวนะ กิ๊บก็ปึ๊บ ปึ๊บ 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 กด คลิก A หรือ D นะคะ มันเปลี่ยนเปิดหนังสือดูได้ อะไรเนี่ย คน สองคน หุ่นโชว์ปะ หุ่นโชว์อยู่ในห้อง นั่งอยู่ อันนี้หุ่นโชว์ โดนตัดหัว อันนี้โดนข้างซ้ายโดนตัดแขนหนึ่งข้าง อันนี้มีหนึ่งตัวแต่โดนตัดครึ่ง อันนี้เป็น อะไรวะเนี่ย อันนี้หัว อินดี้อ่ะ อันนี้มันเกี่ยวอะไรกับรหัส หรือว่าเราต้องไขรหัสตรงนี้ เราต้องไขรหัสตรงนี้เลยอย่างนี้ปะ หมายถึงไอ้หนึ่งสองสามอะไรนั่นปะ หนึ่งสองสามหรือเราให้เปิด เปิดหน้าที่มันไม่เหมือนกันเลย เปิด เปิดหน้าที่มันไม่เหมือนกันเลย เปิดหน้าไม่เหมือนกันก็มีกี่หน้านะ <laughs> เปิด เอ๊ะ เปิดหน้าไม่เหมือนกันเลยไง ใช่ปะ ไม่ได้ ไม่ อะไรวะ ไม่ได้ทำอะไรเนี่ย เฮ้ย คุณต้องใบ้ฉันนะ ถ้าคุณไม่ใบ้แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าฉันต้องทำอะไรน่ะ อืม กิบขอ กราบขอโทษด้วยที่ไปเปิด <laughs> สปอยมานะคะ รู้สึกไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเปิดเป็นอย่างนี้ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมต้องเปิดเป็นอย่างเงี้ย เออ ไม่จำเป็นต้องดูหนังสือแล้ว คือเปิดหนังสือให้เล่นแบบเมื่อกี้นะคะ กิ๊บก็งงๆอยู่นะว่าทำไมต้องไอ้นี่ คือกิ๊บเปิดไปเปิดมาแล้วมึนหัวมากเลยค่ะ คือ คือ คือเขาไม่ใบ้อะ แล้วกิ๊บจะรู้ได้ยังไง คือถึงใบ้ใบ้ไอ้ตรงรถเมล์นั่นน่ะ ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันคืออะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ เราต้องเรียงกันเหรอ อืม งง <laughs> งงค่ะ งง ไปกันต่อดีกว่านะ ในที่สุดก็หลุดพ้นมาแล้วจากความ มึน ประตูเสีย ไม่สามารถใช้การได้ อ่ะ ตรงนี้มีประตูด้วยเหรอ <laughs> คิดว่าคลิกมั่วๆมา ประตูเสีย อ๋อ ประตูเสียนี่ก็ประตูเสีย นี่ก็ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใช้กุญแจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวห้องที่สอง ใช้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เรายังไม่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูอื่นกันได้ไหม คือทางนี้เรายังไม่ได้ดูเลยค่ะพึ่ง เออไปดูนี่กัน เฮ้ยจุด save save ไป save แป๊บนึง โอเค โอเค save เรียบร้อยพึ่งไป ตรงนี้มีอะไรอ่ะ ไป มันมีอะไรอ่ะฉันมองไม่เห็น มันไกลสุดสายตา จนฉันเออโห โอ้โหแล้วฉันจะรู้มองมองไม่ ไกลสุดสายตาลาก่อน อันนี้มีอะไรเอ่ย บ้านใครคะเนี่ยสวัสดีค่ะ คุณเจ้าของบ้านอยู่ไหมคะ เอ๊ะ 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 เรามาถึง เอ๊ะเอ๊ะ ห้ามเข้ามีผี ห้ามเข้ามีผีเหรอ แต่ว่า ไม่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 ยัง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 เรากลับไปเปิดกลับไปเปิดก่อนได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เหรอคือกิ๊บเห็นใน spoil เอ่อใน ในภาพในเกมนะคะมันจะมีฉากนี้อยู่เหมือนเราต้องเข้าไปในนี้มั้งห้ามเข้ามีผีเนี่ยค่ะ อืมเข้าไปในประตูนี้ก่อนไป เฮ้ยอะไรเนี่ย ที่นี่มันยังไงเนี่ย เราต้องไปไหนคะ อ๋อต้นหญ้ารกชันข้างทาง ต้นหญ้ารกชันต้นหญ้ารกชัน เอ๊ะ ไปทางนี้ดูดิ กองเศษวัสดุเราจะต้องดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง น้ำผึ้งพบด้ามพั่วอยู่ในกองเศษวัสดุต่างๆด้ามพั่วเหรอ งั้นมาอีกคลิปกันมา คอมไบคอมไบ ได้พั่วแล้ว โอเค อ่าฮะ เอาพั่วไปทำอะไรอ่ะ ต้นหญ้ารกชันข้างทาง มันจะมีแบบพื้นอะไรให้ขุดวะ คือเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยนะว่าเราจะได้อะไรมาเนี่ย โอเคเราลองมาดูทางนู้นนะคะ กูเจอ แท่งปูนวางขวางทางไว้เราผ่านไปไม่ได้ ก็ปีนสิเธอ สวมวิญญาณแห่งลิงอ่ะ เราเป็นมนุษย์เว้ยเราเราแบบสืบสายเลือดของลิงมาปีนป่ายเรื่องแค่นี้ทำไม่ได้เหรอ เออบ้านใครอ่ะ ฮัลโหล บ้านใครเหรอจ๊ะ ทำไงดีอ่ะ แผ่นเหล็กกั้นอยู่วางไว้เป็นแนวยาวตลอดเลยอ่ะ ถ้าตรงนี้ไปไม่ได้ ตรงนี้เป็นประตูให้ไปต่อใช่ไหม เดี๋ยวเราเดินกลับมานี่ อันนี้เข้าไปได้ยังนะ อันนี้คืออะไร ไหนดูดิ นี่เหรอ ทางนี้เหรอ เอ้ย นี่ไง อ๋อ เล็บซ้ายไหล่ขวา ตุ๊กตาเด็กทารกถูกฝังอยู่บนดิน ขุดดิเธอ ขุดเอาตุ๊กตาขึ้นมา เดี๋ยวนะ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เราไม่มีอะไรที่ต้องการ ข้าวของเครื่องใช้เก่าๆ เออ เดี๋ยวนะ ขยะทิ้งไรไม่มีอะไรพิเศษ เรามีพลั่วแล้วเว้ย ขุดขึ้นมาเดี๋ยวนี้ อ่า กด กดชิป กดยูท เออ ใช้ ขุดขึ้นมา เอาละ น้ำผึ้งได้ตุ๊กตาเด็กทารกขึ้นมา ได้ตุ๊กตาเด็กทารกมาแล้วนะคะ เออเราคิดว่าไม่จำเป็นต้องใช้ตอนนี้นะ คอมไบกับกุญแจ ไม่ได้ ตุ๊กตาเด็กทารก เอาไปทำอะไรวะ ตุ๊กตาเด็กทารก เฮ้ย เราได้ตุ๊กตามาแล้วนะ อุ้ย เราได้ตุ๊กตามาแล้วนะ จะเอา จะเอาไปทำอะไรหรือเปล่าคะ ฮัลโหล ได้ตุ๊กตามาแล้วค่ะ ตุ๊กตาไข่กุญแจ ห้ามผีเข้า ในนี้มีผีจริงเหรอ ไม่รู้อ่ะ ตุ๊กตาไปคอมไบกับอะไรวะ ตุ๊กตาชำแหละแย่เอามา เอาไปตุ๊กเอาตุ๊กตาไปให้แม่ ให้หุ่นสองตัวนั้นได้มา ตอนนี้เรามีที่ไหนเราไม่ได้ไปนะ ตรงนี้เราไป ตรงนี้ไปมาแล้วเนาะ เดินมาทางนี้ได้ ทางนี้ ทางนี้จะข้ามมาอีกนี่ได้ ตรงนี้เรามายัง ตรงนี้คืออะไรอ่ะ นี่แผ่นหนังสือ ตรงนี้คืออะไร เฮ้ย ฉันหลงทางหาเธอไม่เจอ เอ๊ะ น้ำผึ้งพบเข็มกลัดรูปปลาที่ซ่อน ที่ซอกข้างตู้คอนเทนเนอร์ ดู item ดีเดี๋ยวนะ ตอนนี้เรามีสี่อันนะคะ เอ้ยลองเช็ค ยังไม่ได้เช็คเลยนี่ว่าไป master key กุญแจที่ใช้เปิดอะไรก็ได้หลายอย่าง พวก พวกที่สามารถใช้ขุดดินได้สะดวกแล้วอ๋อคะ เข็มกัดลูกปลามีเลขหนึ่งติดอยู่ด้วย เลขหนึ่งเหรอแสดงว่ามีอีกหลายอันเนาะ เฮ้ย คอมไบกันได้ปะตุ๊กตาเด็กทารกเราขุดมันขึ้นมาจากที่ฝังดินไว้ตรงหัวมีรอย เหมือนถูกถอดออกมาข้างในจะมีอะไรบางอย่างเฮ้ย มีกุญแจซ่อนอยู่ข้างในตัวตุ๊กตา ฉันพบกุญแจกุญแจในตุ๊กตาเด็กทารกอ่ะ เฮ้ยกุญแจอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  กุญแจเราสามารถเราเจอมันอยู่แต่เราไม่รู้ใครมาซ่อนเอาไว้มันเป็นกุญแจของอะไรอ่ะ คอมไบดิ สองอย่างนี้รวมกันไม่ได้โอเคโอเคโอเค งั้นลองไปที่เอ่อมันอาจจะเป็นกุญแจของ บ้านหลังนั้นก็ได้นะบ้านบ้านบ้านที่ต้องใช้กุญแจเปิดเขามาขายนมอะไรอาจจะเสียงหม้อ เป็นรถขายนมผ่านมานะวันก่อนกิ๊บเพิ่งโพสต์ โพสต์ในเฟซนะอยากกินคือแบบวันก่อนมีร้านขายซาลาเปาอ่ะกิ๊บกิ๊บเป็นคนชอบกินขนมจีบซาลาเปานะอืมเขามาขายแบบซาลาเปาร้อนๆนะโอ้โหขนมจีบแบบ อุ่นใหม่ๆร้อนๆเลยจ้าใครสนใจควักมือเรียกมันนี่นะกิ๊บแบบฮะอยากกิน ไม่ทันได้กินกันเรียกไม่ทันเลยขับเร็วจริงๆเลยให้ฉันทำยังไงคุณอย่ามาให้ฉันอยากกินแล้วคุณก็จากไปสิคะถ้าจะอยากได้ลูกค้าก็จะช้าหน่อยได้ไหมอย่าคิดว่าหนูไม่อยากกินเลยบางทีหนูแบบหนูอยู่ชั้นสองอะหนูกว่าจะ วิ่งลงไปคุณก็ไปถึงปากซอยแล้วจะไปตามคุณยังไงล่ะเนี่ยฮะ save สักนิดดีกว่า save save หน่อย save save เก้าอี้ตัวนี้จะนั่ง นั่งเลย คิดว่าน่าจะใช่กุญแจบ้านแล้วนะ <laughs> ไป ปริศนายากไปหน่อยนะเนี่ย คือแบบมันมันมันถ้าเราเราต้องสำรวจให้เยอะอะคือบางทีมันไม่มีจุดเด่นหลักๆนะคะถ้ามันมีสีที่เด่นชัดอะไรเงี้ยก็คงจะดีกว่านี้ กุญแจไปเข้ามาเลย ฮะ Of the world thanks for paying นี่ไม่เจอผีเลยนะ เอาเป็นว่าก็สำหรับ demo นะกิฟก็อยากจะได้ จุดที่มันอธิบายอะไรที่มันเยอะกว่านี้นะคะใช่ว่าเดินเดินไปเดินมาเกมมันเดินไปเดินมาอย่างเดียวไม่มีอะไรคืออย่างน้อยใน demo ก็น่าจะมีแบบ jump scare สักเล็กน้อยนะกิฟก็คาดหวังเอาไว้ว่าจะสะดุ้งอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้เจอก็ก็ค่อนข้างผิดหวังอยู่พอสมควรนะ ถามว่ามันก็โอเคไหมระบบเกมก็ยังมีจุดที่ต้องแก้ไขอยู่อีกสักอีกเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็อ่าเรื่องที่ที่หลักๆเลยก็คือพวกปริศนากับที่หาของเนี่ย คือแบบ กิฟกิฟไม่รู้กิฟจะซอยจะเหลือกี่นาทีนะกิฟจะตัดฉากที่เดินหลงออกไปแล้วกันนะคะแต่กิฟที่กิฟ cast เนี่ย นี่มันเกือบห้าสิบนาทีเลยนะคะคุณรู้ไหม เกือบห้าสิบนาทีอะซึ่งไม่เจออะไรเลยเดินหากุญแจอะ คือแบบ ก็ ก็ดีค่ะ พยายามทำต่อไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ ใน ในจุดที่หาของอะของอะหาไม่เจอเลยอะ กดให้มันหาง่ายกว่านี้หน่อยนะ หลงทางเป็นแมวงงเดินวงงงงงกล้วยเอากล้วยมาปอกแล้วเนี่ย โอเคค่ะ ก็คลิปนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะคะ
ずっとあの場所で待ってるから、空っぽな世界の中、全て壊れちゃってもねえねえ。